มาเร็ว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  มาดูตาชาญพูดอะไร ดูตาชาญพูดอะไรคะ
ก็ตาขี่สามล้อ ตาก็ถ่ายไปเรื่อยๆ เขาก็บอกอยู่นะว่า
ก็เอาตามสะดวกไปก่อน ให้เดี๋ยวให้คล่องๆ ก่อน
ครับ ค่อยๆ เรียนรู้เนาะ
ค่อยๆ เรียนรู้ ค่อยๆ เรียนรู้
ค่อยๆ ไปเนาะ
ครับผม
น้าต่ายบอกว่า อย่าไปทำยาวเด้อว่า จัก
ครับ
5 นาที 10 นาทีว่ะ
ประมาณนั้นแหละ เออ ประมาณนั้นแหละ
เปิด 3 วันได้ 3,000 แล้วนะตา
เก่งมากเลยเนาะตาชาญ
3,000
ชั่วโมงแล้วค่ะ
จำนวนชั่วโมง 500 ชั่วโมงแล้วอะ
ตื่นเต้นไหมคุณตา
ไวมาก ไวมาก
ตื่นเต้นไหมทำยูทูบ
ก็เราไม่เคยทำ ก็เราไม่เคยทำ ก็ไม่รู้ว่าเขายิ่งได้เยอะเยอะกว่าเรา
เออ
ทำนองนี้มั้ง หรืออะไรก็
ครับ
แต่คือเราจะไม่เข้าใจตรงนี้นะ
เนาะ
ว่ามันจะได้มากได้น้อยนะ ตรงนี้นะ มันก็ถ้าหากไปดูของคนอื่นเขาได้น้อยกว่าเรา 3 วัน 4 วันเขาได้ 1,000 2,000 เออ แสดงว่าเราได้เยอะทำนองนี้นะ
คุณตาได้เยอะ
3 วัน 4 วันเขาได้เป็นหมื่น เออ เขาก็คนเก่าคนแก่ เขาก็คนดังทำนองนี้นะ ในความคิด ในความรู้สึก
จ้า
เพราะเราก็เปิดใหม่เนาะ
ดีแล้วตา
ยังไงก็ยังไง ยูทูบเบอร์คนอายุมากที่สุดก็มีตาชาญนี่แหละ แล้วก็เป็นน้องใหม่ด้วย
เก่งมากเลยตาชาญเรานี่เก่งมาก
อีกหนึ่งช่องนะครับ ของบ้านกกอกครับ ตา
คุณตาเป็นเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงครับ
ก็อาศัยป้าแตน อาศัยน้าต่าย อาศัยน้องสดิ้ง สามคนนี่แหละ แต่ป้าแตนไม่ค่อยมีเวลา ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปให้ตา ไม่ค่อยมีเวลาสอน ก็มีน้าต่ายกับน้องสดิ้งนั่นแหละ
ได้ข่าวว่าคุณตาทำ 3 วันนี้ขึ้น 3,000 เลย รู้สึกยังไงคุณตา
ก็ดีใจ
อ๋อ ครับ
ดีใจอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าอย่าง
ขึ้นเร็ว
อย่างภาษาอย่างนี้นะ 3 วัน 4 วันได้เท่าไหร่ ได้ 3-4 พันหรือ 5,000 หรือเท่าไหร่ อยากมาเทียบกันดู
อ๋อเหรอ
คุณตา
ป้าคำใสก็ได้ 1,000 ค่ะ ทำวันเดียวได้ 1,000 เพราะว่ามีคนดันให้ไง
ป้าคำใสยิ่งวันเดียวได้ 1,000
จ้ะ
อีก 3 วันก็ 3,000 อีก 10 วันก็ 10,000
ทำไม่เป็นเขิน ตอนนั้นน่ะเขิน <laughs> เขินเลยกันเลย
ได้ประมาณเท่าไหร่
ทำคือว่าวันเดียวก็ได้ 1,000 นะ เขาดันให้ แล้วก็ต่อไปก็ไม่กล้าไง
ไม่กล้า
ก็เออ เก็บไว้ ก็บอกว่า โอ้ พอแล้วล่ะ แค่ 1,000 เดียว
ไม่กล้าถ่ายเลย
ไม่กล้าถ่าย แล้วเขาก็บอกว่าเสือก็แนะนำว่าถ่าย ถ่ายเลย ถ่ายเลย ก็เลยถ่าย จ้ะ
โอเค
พอลลี่จะแจกเสื้อค่ะ
โอ้ย พอลลี่จะแจกเสื้อ
ครับผม
จ้ะ ไปเอาเสื้อเนาะ
ครับ ครับ
ตา ปีนี้ตาอายุเท่าไหร่แล้วนะครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
68
68
โอ้
68 ใช่ไหม
ยังหล่ออยู่เนาะ 68 นี่หล่ออยู่เลย
แก่กว่าป้าอีกนะ
แก่กว่าป้า ป้าใสอีกจ้ะ
แก่กว่าป้าอีกนะ แต่เราเป็นญาติลูกพี่ลูกน้องกัน
จ้ะ ลูกพี่ลูกน้อง เพราะว่าแม่ตาชาญเป็นน้องสาวของป้าคำใสค่ะ
อ้าวเหรอ
จ้า แม่ตาชาญน่ะเป็น
ลูกพี่ลูกน้องกัน
เป็นพ่อของป้าคำใส เป็นพี่ชายของแม่ตาชาญ ก็เลยเป็นพี่เป็นน้องกันไง
ป้า
จ้า
เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
จ้า ลูกพี่ลูกน้อง บ้านนี้จะมีตระกูลเดียวเนาะ ตาชาญ
ไม่ จะมีอยู่สามสี่ตระกูล หนึ่งตระกูลตาเชียงสอน สองตระกูลตาเชียงคาย สามตระกูลตาทิศขุนทอง
เชียงสอนนี่ก็
เชียงคายก็พ่อเขา พ่อนายเข้มนี่
โอ้ รู้แล้ว
พ่อนายพวนนี่ เชียงคายนะ
เออ รู้แล้ว รู้แล้ว
เชียงสอนก็
พ่อของป้าคำใส แล้วก็แม่ของแม่ตาชาญ
ปู่เข็มนี่ก็เป็นอะไรกันกับปู่เข็ม ตาชาญเป็น
ปู่เข็มก็เป็นคนที่มาร่วม
คุยกัน
สร้างบ้านนี้
มาร่วมถาง มาร่วมเข้ามาอยู่
เออ
ก่อนหมู่ตาเชียงสอนน่ะ ตาเชียงสอนพ่อของปู่เข็มนี่
ไม่ได้เป็นพี่น้องกันใช่ไหม
ก็เป็นอยู่
เป็น พากันมา
จะมากันอยู่หกคนครั้งแรกๆ ครั้งแรก
มากันหกคน
มาคนเดียว มาดักสัตว์คนเดียว แล้วก็ชวนเพื่อนมา ชวนเพื่อนมา ก็ดูไปดูไป เออ ยิงกวางยิงฟานแล้วก็ตามไป โอ้ ที่มันเป็นตาทำไร่ดีนะ เออ ทำไร่ทำสวนดีนะ ก็เลยชวนกันมาถางไร่เลื่อนลอยสมัยนั้นน่ะ
ครับ
ถางไร่เลื่อนลอย พอถางไร่แล้วก็เก็บจับเอาตรงนี้ของเรา ตรงนี้ของเพื่อน ตรงนี้ของพี่ ตรงนี้ของน้อง
ครับ
แบ่งกันโดยปริยาย
เขาก็เป็นญาติกันนั่นแหละ
เกิดที่นี่หรือเกิด
เกิดที่นี่
เกิด
เกิดที่นี่ ป้าคำใสก็เกิดที่นี่
เกิดที่นี่
จ้า พอแต่งงานแล้วก็ไปกับแฟน
มาเลยเราจับจองเอาตั้งแต่ เพราะว่าเราอพยพมาจากเมืองลาวครั้งแรก
จากเวียงจันทน์ แม่บอกว่า
ออกมาจากประเทศลาว ครับ ออกมาจากเมืองอ่างเงินอ่างคำ
อ่างเงิน
ตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สอง มันจะมากันอยู่สามสี่เผ่า
ครับ
มันจะมีเผ่าโซ่ เผ่าผู้ไทย เผ่าย้อ
ครับ
เออ
แล้วก็จะอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนของใครของมัน
ครับ
เป็นเผ่าโซ่ก็อยู่กับโซ่ เผ่าผู้ไทยก็อยู่กับผู้ไทย เผ่าย้อก็อยู่กับย้อ ไอ้โซ่นาหินกองเขาก็เดินลัดขึ้นไปโน่น เขาก็ตั้งบ้านอยู่ แต่นี้มันแคบ ปกติบ้านกกอกก็จะ เผ่าผู้ไทยก็จะอยู่บ้านกกตูมก่อน
ครับ
มันจะเป็นต่างภาษาอยู่นะ
แล้วแถวนี้ที่หมู่บ้านไหนมั่งที่เป็นผู้ไทย
ก็โคสูง
โคสูงกกอก
ครับ
ผู้ไทย
กกตูม
สันแวนาโคกรุง ปากซ่องนาหินกอง
โซ่
อ๋อ
ดงหลวงบ้านเป็ดบ้านพลไฮพลสว่าง
โซ่
ถึงนาหลักพังแดงโซ่
อื
มะนาวยอ
อืมหลายภาษาหลายภาษา
มันหลายภาษา
หลายชนเผ่าว่างั้นเถอะ
มันเผ่าเขาเรียกเผ่าเนาะเผ่านั้นเผ่านี้
ชันแวะตรงเนี้ยตรงโรงพักกกตูมนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตรงนั้นจะเป็น
โซ่
โซ่ค่ะ
โซ่
เผ่าโซ่
คนโซ่จะฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเนาะ
เออ
บ้านกุดบุญก็เป็นกระเลิงเนาะ
กระเลิง
กระเลิง
เออโอ้
มันคนละภาษา
คลิปนี้ก็จบ
จบเพียงแค่นี้ครับ
เพียงแค่นี้นะคะ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ตา